รอผมว่า พี่น้องที่อยู่แนวชายแดนนะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ย ผม มองว่าสถานการณ์นิ่งไปถึงวันที่ยี่สิบเก้าครับ นะครับหลังวันที่ยี่สิบเก้าก็ดูท่าทีฮุนเซนก่อนนะครับคือฮุนเซนเนี่ยเขาเป็นคน มีอำนาจมากในเขมรเขาสั่งการได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ บ้านเราเนี่ย จะอ่านเกมศึกก็ต้องดูฮุนเซนนะครับแต่ตอนนี้ ผมมองว่าฮุนเซนเนี่ยมีปัญหาในครอบครัวอยู่นะครับมีปัญหาในครอบครัวอยู่ สาเหตุที่มีปัญหาในครอบครัวก็คือ จากข่าวที่ สื่อโซเชียลของไทย นะครับ ออกข่าวและมีภาพ เอ ไอ ไปอะไรไปเนี่ย มันจะทำให้ คุณบุรณีภรรยาของฮุนเซนเนี่ยนะครับ หึงผัว หึงผัวนะครับทั้งที่เรื่องจริงเรื่องไม่จริงอะไรเนี่ยนะครับ บุรณีเขาก็จะหึงให้ฮุนเซนนะครับแล้วท่านสังเกตนะครับมันจะมีข่าว ผู้หญิงในเขมรเนี่ย ใครมาใกล้ชิดฮุนเซนและสวย ฮุนเซนแม่นปลดหมดเลยครับ ปลดหมดเลยปลดไอ้รองผู้ว่า นะครับไอ้นั่นเป็นสาวสวยเลยนะครับสาวสวยเลยที่มาใกล้ชิดฮุนเซนนะครับฮุนเซนเมตตาคนนี้มากนะครับ ฮุนเซนเมตตาคนนี้นะครับเป็นถึงรองผู้ว่าเลยอนาคตไกลเลยนะ เรียนจบมาก็เรียนจบมาสูงด้วยไม่รู้ว่าจบปริญญาเอกหรืออะไรก็ไม่รู้นะ ผมมองว่าบุรานีบังคับว่ามึงปลดอีนี่ นะครับฮุนเซนเลยต้องปลดนะครับอ้างเหตุผลว่าเขาวิพากษ์วิจารณ์ประเทศกัมพูชา นะครับ สอง ผู้ว่า ไอ้ไอ้นั่นโดนก่อนที่ ทหารน่ะชื่ออะไรนะ ทหารที่ว่าแต่งทหารใส่รองเท้าส้นสูงอ่ะ นะครับ ใส่รองเท้าส้นสูงอ่ะชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรเดี๋ยวนะครับผมจำชื่อไม่ได้เออคุณวันมรณานะครับ ออกยาวันมรณา ออกยาวันมรณาเนี่ย เขามีสามีแล้วนะครับแต่ไปใกล้ชิดฮุนเซนนะครับไปใกล้ชิดฮุนเซนนะครับเอาเงินไป ทำเป็นเอาเงินเขาทำคอนเทนต์นะครับ ทำคอนเทนต์แต่ว่าวันมรณาเนี่ย ต้องมองว่าทำไมเป็นแค่แม่ค้าออนไลน์ ขายของขายครีมขายอะไรไปนะครับและวันมรณาเนี่ยพอแต่งตัวมันเอาแป้งโปะเข้าไปพอกไปอะไรไปนะครับ มันก็ดูสวยนะครับแล้วก็ทำไปกระแดะกระแดะใกล้ฮุนเซนนะฮะใกล้ฮุนเซน ไอ้ฮุนเซนให้ เป็นออกยา ท่านเข้าใจคำว่าออกยาไหมครับ ถ้าเทียบของ ไทยสมัยโบราณออกยาก็เหมือนพระยา นะครับเป็นพระยานะครับระดับพญาเป็นเจ้าเมืองเลยนะ และออกยาในเขมรเนี่ยมีถึง สามพันหนึ่งร้อย กว่าคน ปกติคนที่จะเป็นออกยาได้เนี่ย จะต้อง บริจาคเงินให้กับฮุนเซนเนี่ย ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้สิบห้าล้านมั้งสิบห้าล้าน สิบห้าล้านบาทมั้ง มันก็ได้เป็นออกยาโอไปไหนก็ออกยาจะมีเครื่องราชนะครับเครื่องราชนะครับ มีเครื่องราชเทียบเจ้าเมืองเลยนะครับเทียบเจ้าเมืองเลยนะครับ แต่มีเป็นโขลงเลยครับ สามพัน กว่าคนนะครับ ต้องเสียเงินนะครับพวกนี้ไม่ได้รับราชการหรอกครับ ไม่รู้บริจาคเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ตัวเลขนะครับแต่ต้องเสียเงินเอาอะ เสียเงิน เสียเงินเอาครับบริจาคเงินพูดง่ายๆว่าซื้อตำแหน่งนะครับซื้อตำแหน่งนะซื้อตำแหน่ง ถ้ามัน สามพันกว่าคนเนี่ย ไม่รู้เป็นเงินเท่าไหร่บริจาคนะครับ มันเป็นเงินห้าหมื่น เท่ากับฮุนเซนได้จุดนี้มาห้าหมื่นกว่า ห้าหมื่นห้าหมื่นเท่ากับห้าหมื่นล้านนะ นะครับ องค์พระมหากษัตริย์ของกัมพูชาไม่ละครับฮุนเซนเสนออะไรไปก็ต้องเซ็นหมดนะครับต้องเซ็นหมดนะครับท่านเหมือนกับอยู่ใต้อำนาจของฮุนเซนนะครับ แต่มันมีปัญหาวันมรณา ไปตรวจสอบแล้ววันมรณาได้เป็นออกยา โดยไม่ได้บริจาคเงิน แล้วก็ ไปทำคอนเทนต์ คู่กับไอ้ผบ.กองกำลัง บี เอส คิว คนสนิทของฮุนเซนที่หายสาบสูญไปแล้วเนี่ยนะไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วเนี่ยนะครับไปทำคอนเทนต์ตอนที่ไทยกับเขมรมีปัญหากันใหม่ๆนะครับ ผมคิดว่าคุณบุรานีหึงเยคนนี้ครับ ให้จับเข้าคุกเลยนะครับ ให้จับเข้าคุกเลยนะครับ อันนี้ผมว่าเป็นปัญหาในบ้านฮุนเซนที่ฮุนเซนเนี่ยมันจัดการไม่ได้นะครับ แล้วก็ ลูกสาวท่านเตียบันเป็นผู้ว่าเกาะสอง เป็นหญิงเก่งสวยรวยนะครับ ฮุนเซนก็เมตตาตั้งให้เป็นผู้ว่าเกาะสองถือว่าใหญ่นะเกาะสองเป็นจังหวัดที่ใหญ่นะครับ ฮุนเซนแม่นปลด ปลดอีกนะครับ เพราะนั้นเหนือฮุนเซนมันก็จะมีคุณบุลลานีเนี่ยนะครับ นะครับ เหนือฮุนเซนก็จะมีคุณบุลลานีนะครับผมวิเคราะห์ แบบนี้นะครับไม่ใช่มาพูดให้มันสนุกหรือตลกนะครับท่านก็ลองเช็คข่าวดูอะไรดูนะครับ ส่วนสื่อมวลชนอะไร ที่ ไปวิพากษ์วิจารณ์หรือเอาความจริงมาเปิดเผยฮุนเซนก็จับดำเนินคดีเข้าคุกหมดเลยนะครับ แต่วันมรณานี่ก็อาจจะ อาจจะ ได้รับพระราชทาน อภัยโทษนะครับเพราะว่า หลังจากที่ไม่แต่งหน้าไม่ได้แต่งเครื่องสำอางแล้วมันสภาพดูไม่ได้เลยนะครับ คุณบุรานีก็อาจจะเลิกหึงก็ได้นะครับว่าโอ้โห น่าสมเพชจริงๆนะฮะเราไม่รู้นะฮะเราไม่รู้เราก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปนะครับ มา แต่ว่าอยู่ในเขมรอันตรายครับ นะครับทำให้ฮุนเซนโกรธหรือคุณบุรานีโกรธนี่ อันตรายมากอันตรายมากนะครับมันบ้าๆบอๆนะครับ ส่วนไอ้ฮุนมาเน็ตลูกชายเนี่ยยังมีหลักมีเกณฑ์หน่อยนะครับไอ้นั่นจบนอกมานะครับจบสหรัฐอเมริกามาอะไรมา จบสหรัฐอเมริกามายังมีหลักมีเกณฑ์หน่อยนะครับยังมีหลักมีเกณฑ์นะครับแต่ เรื่องสุดท้ายที่ผมจะฝากในวันนี้นะครับ หาก มีการเจรจา นะครับ หากมีการเจรจา กันในเขตพื้นที่กองทัพภาคที่สองเหมือนกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับ ถ้าเขมรผิดเวลาไม่ต้องไปเจรจาครับ ไม่ต้องมาแก้ตัวครับนัดวันวอเวลานอสถานที่ชัดเจนแล้วเนี่ยถ้าเขาผิดเวลาเนี่ยครับเราอนุโลมให้สิบห้านาที นะครับ ก็ยกเลิกการเจรจาไปจะเป็นความสง่างามมากกว่านะครับจะเป็นความสง่างามมากกว่านะครับไม่ใช่นัดสามโมงเช้า มันมาประชุมกับเรา เที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างนี้มันไม่ได้เหมือนกับผมนัดผู้ใหญ่เนี่ยครับผมนัดกับผู้ใหญ่ ว่าจะไปพบท่านเวลาสิบสี่นาฬิกานะเออไปพบท่านเวลาเก้านาฬิกานะเขาจัดเตรียมสถานที่ประชุมไว้แล้ว ปรากฏผมไม่ไป นะครับผมไม่ไป รอ ให้ผู้ใหญ่นั่งรอผมอะยันเที่ยงคืนอะ อย่างนี้มันใช้ได้ไหมผมว่า อย่าไปใส่ใจครับเราคุยกับคนที่เขาด้อยกว่าเรา คุยกับคนที่เขาด้อยกว่าเรา อย่าไปคุยครับอย่าไปคุยนะครับ อย่าไปคุย ผิดเวลาต้องเลิกเลยครับ ด้วยศักดิ์ศรีของทหารไทยของรัฐบาลไทยผิดเวลาต้องเลิกเลยครับ นะครับ ท่าน นึกย้อนไปนิดนึงเดียว นะครับ ฮุนเซนมันนัดคุยกับนายกเรา ถึงเวลาแม่นไม่มา ไม่คุย แม่นบอกว่า ยังไม่ตื่นยังนอนไม่ตื่นเอ๊ะใช้ได้เหรอนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเสียทีด้วยจะไปเสียทีอีกนะครับเล่นกับไอ้เท่าสารพัดพิษนี่ไม่ได้ครับชั้นเชิงมันแพรวๆนะครับ แค่เราไปนั่งรอก่อนเช่นนัดประชุมเวลาเก้านาฬิกาเราไปนั่งรอแล้วเขามาที่หลังช้าไปสิบนาทีสิบห้านาทีนี่เราเสียฟอร์มแล้วนะ เราเสียฟอร์มแล้วนะครับเราเสียฟอร์มแล้ว ในการเจรจาเราตกเป็นรองเลยครับ ต้องให้มันนั่งรอเรามันมานั่งรอเรานะครับแล้วเราเดินเข้าไปอย่างมัดมาดเลยนะครับเดินนั่งเลยนะครับ เดินนั่งเลย นะครับ ไม่นั้นเรานั่งห้องรับแขกก่อนนะครับแม่ทัพเราทั้งสอง ท่านเนี่ยเรานั่งในห้องรับแขกก่อนเจ้าหน้าที่ไปนั่งเจ้าหน้าที่พร้อมก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาเชิญเราเข้าไปเราจะเดินเข้าไปก้าวไปในห้องประชุมก็พร้อมกับแม่ทัพฝ่ายกัมพูชาอันนี้ถือว่าศักดิ์ศรีเสมอกันนะครับ แต่ถ้าเราจะข่มด้านศักดิ์ศรีหน่อยก็ให้เขาไปนั่งรอก่อนนะครับ นะครับแล้วเราก็นั่งรอในห้องรับรอง แล้วเราเดินเข้าไปที่หลังเขานะครับลูกน้องเราก็จะยุก ขึ้นทำความเคารพเรา ส่วนฝ่ายเขมรจะไม่ลุกขึ้นทำความเคารพเราแต่ศักดิ์ศรีตั้งแต่เริ่มเจรจาเราจะเหนือกว่าเขานิดหนึ่งนะฮะ ก็เป็นเทคนิคครับเป็นเทคนิคนะฮะเป็นเทคนิคนะครับ แต่ถ้าโดยมารยาททางการทูตเขาจะเข้าพร้อมๆกันนะครับทางกระทรวงการต่างประเทศเขาจะรู้พิธีการรู้อะไรนะครับ เวลาผมไป กับผู้ใหญ่เวลาไป เป็นตัวแทนประเทศไทยเนี่ยนะครับ เราจะ ต้องมีชั้นเชิงและเทคนิคตรงนี้นะครับต้องมีชั้นเชิงและเทคนิคตรงนี้นะครับต้องมีชั้นเชิงและเทคนิคตรงนี้ นะครับ ก็คุยฮะมันคุยเขาเรียกคุยทวิภาคีอย่างเงี้ยคุยกับประเทศคุยกับออสเตรเลียมั่งคุยกับไต้หวันมั่งคุยกับจีนมั่งคุยกับรัสเซียมั่งนะครับ มีเชิงสูงอยู่ประเทศหนึ่งนะครับประเทศ เอ่ยชื่อเขาดีไหมประเทศอินเดียนะฮะเชิงเขาสูงนะครับ เชิงสูงแต่ว่าครั้งแรกผมก็คิดว่าเขาเชิงสูงครับ เอ๊ะตัวแทนของอินเดียทำไมยังไม่มานะครับผมก็ไม่ ไม่ยอมให้ท่านรัฐมนตรี ผมเข้าไปในห้องก่อนนะครับผมบอกท่านฮอรอห้องรับแขกก่อนนะครับเพราะว่าทางฝ่ายโน้นเนี่ยเขายังไม่เข้าเลย ปรากฏเขาประทานโทษนะ ผมก็ให้ลูกน้องไปดูปรากฏเขาไม่ได้เชิงสูงเขามัวหวีเนี่ยฮะ หวีเก็บเคราเก็บหนวดเขาในผ้าเนี่ยครับมา ครั้งแรกเราก็คิดว่าไอ้นี่ เชิงสูงอีกแล้วนะครับ ที่ไปประชุมคราวนั้นก็ท่านรัฐมนตรีผมนี่ไปประชุมเกี่ยวกับเรื่องการสกัดกั้นหัวเชื้อยาเสพติดครับ ไปสกัดกั้นหัวเชื้อยาเสพติดไปประชุมที่ประเทศอะไรนะ ทางยุโรปเนี่ยฮะ ประชุมกัน ร้อยกว่าประเทศครับร้อยกว่าประเทศร้อยกว่าประเทศนะครับ ประเทศแนวชายแดนใกล้เคียงเราเนี่ยเราจะ ขอความร่วมมือกันครับ ปกติ มาเลเซีย พม่าเขมรลาวนี่มันถือว่า ในเวทีโลกนี่เรายังไม่เรายังไม่ ไม่ได้เป็นมหาอำนาจนะครับเป็นประเทศที่ ยังไม่ใหญ่ฮะเราจะคุยกันง่ายแต่พอไปคุยกับประเทศมหาอำนาจเนี่ย เช่นจีนเนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่าไทยเป็นเพียงประเทศเล็กๆและได้รับผลกระทบจากยาเสพติดมากเลยนะครับ